สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้นำตัวปืน Taurus เอ็ม เก้าสิบสี่ นะครับ เอ็ม เก้าสิบสี่ กระบอกนี้มายิงซ้อมมือดูนะครับปืนปลอดภัยนะ เป็นปืน Taurus นะครับเรียกว่ากระบอกแรกของค่ายนี้ที่ผมเนี่ยได้จับจองมา ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับความจุของโม่เนี่ยจุได้ถึงเก้านัดนะครับใช้กระสุน จุดสองสอง แอล อาร์ แบบนี้ในการยิง เดี๋ยวจะลองยิงซ้อมมือดูนะครับว่าลำกล้องเล็กๆนะครับแบบนี้ จะให้ความแม่นยำเนี่ยประมาณไหน ยิงที่ระยะใกล้ๆก่อนนะครับประมาณสักอ่าเจ็ดเมตรนะครับโดยประมาณเอาใกล้ๆก่อน ครับเดี๋ยวลองดู มาลองดูที่ตัวปืนแบบชัดๆกันนะครับตัว Taurus เอ็ม เก้าสิบสี่ นะครับกระบอกนี้ ทำรีวิวไว้เนี่ยหลายครั้งมากนะครับหลายรอบมากจับถือปืนทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกกรงไก เปิดโม่นะครับตรวจเช็คดูให้ดีว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้ ยี่ห้อ Taurus จุดสองสอง แอล อาร์ นะ เป็นปืนกระบอกแรกนะครับของค่าย Taurus ที่ผมเนี่ยได้ซื้อแล้วก็จับจองเอาไว้นะครับเจ้าปืนกระบอกนี้นะถือว่าเป็นปืนซ้อมมือที่ดีมากๆนะครับ ศูนย์ปืนนะครับเป็นศูนย์แบบปรับได้นะครับตัวนี้บิ่นไปนะครับเนื่องจากว่าเก็บไม่ดีนะครับกระแทกกับตู้เซฟนะแต่ก็ยังคงเล็งได้อยู่ นะปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ นี่เลย จุได้จำนวนเก้านัด นะเวียนทวนเข็มนาฬิกาเหมือน Smith and Wesson นะครับเหมือนกัน ระบบไกนะครับเป็นทั้ง single และก็ double นะครับได้สองแบบแต่ว่าไกเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับตินิดเดียวนะครับเรื่องของน้ำหนักไกปืนค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับลำกล้องสองนิ้วนะเดี๋ยวลองไปยิงนะครับเพื่อเป็นการทดสอบแล้วก็ซ้อมมือกันดู มาชุดแรกนะครับจะยิงเก้านัดเลยนะครับ ใช้ลูก ซี ซี ไอ Standard Velocity นะ บรรจุโดยใช้ Speed Loader นะครับ หย่อนลงไปนะแล้วก็หมุนกระบนะครับ ใช้ได้ง่ายมากนะกรึบ อ่ะลองยิงดูนะครับ ระยะเจ็ดเมตรนะครับยิงแบบ ซิงเกิลสักห้านัดก่อน อันนี้ single action ห้านัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชุดแรกกับการที่นำตัวปืนกระบอกนี้มายิงซ้อมมือเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะวางปืนนะครับให้ปลอดภัย จากนั้นไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนกัน มาแล้วนะครับ กลุ่มชุดแรก นะห้านัดนะครับอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ซ้อนกันอยู่นะครับเดี๋ยวอีกอ่ามันจะเหลืออีกทั้งหมดสี่นัดนะครับก็คือจุเก้านัดเดี๋ยวผมจะใช้การยิงแบบ double action นะครับไปที่ตรงกลางตัว X นะอีกชุดหนึ่ง ชุดที่สองนะครับเป็นการยิงแบบ double action อีกสี่นัด ที่กลางตัว X นะครับระยะเจ็ดเมตร ปรากฏว่าด้านสองนะครับ มีรอยสับนะครับสับไม่แตกเดี๋ยวจะซ้ำนะครับอีกสองนัด อีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ลูกกระสุนค่อนข้างเก่านะเดี๋ยวอีกทีนึง ถ้าไม่ได้ก็คือแสดงว่าด้านจริงนะครับ โอเค ต้องสับหลายๆครั้งหน่อยนะ ทีนี้มาดูที่ตัวกลุ่มกระสุนกันนะครับกับตัวเทารัสยิงแบบ double action นี่นะครับมันจะอยู่โซนๆเดิมนะแล้วก็จะหลุดนะครับฉีกซ้ายมาสองนัดนะตรงนี้นะครับกับตัวเทารัสอันนี้คือชุดแรกนะครับของผม ซ้ำชุดที่สองนะครับ กับตัวเทารัส เอ็ม เก้าสี่ มา ทำกลุ่มนะครับระยะเจ็ดเมตรลำกล้องประมาณสักสองนิ้ว นัดสุดท้ายนะครับนัดที่เก้า ยิงจบนะครับ เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับมาลองดูนะอันนี้ยิงซิงเกิลล้วนนะครับ ระยะเจ็ดเมตรเก้านัดเลย มาแล้วครับ ก็อยู่ที่สิบทั้งหมดนะจะมีกระโดดมานะครับที่เก้าเนี่ยนัดหนึ่ง นะนอกนั้นก็อยู่ในวงสิบทั้งหมดนะครับตัวนี้เข้า X ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะเข้า X ไปสี่นะครับตัวนี้ โอเค ต่อไปนะครับยิงมือเดียวไปที่เป้าเดิม นะบรรจุไปแปดนัดนะครับ กับตัวทารัส เอ็ม เก้าสี่ ลองยิงเร็วๆดูนะครับ เรียบร้อยครับปืนปลอดภัยนะ เดี๋ยวลองเดินไปดูนะครับที่ตัวเป้านะครับที่ยิงไปเมื่อสักครู่นี้ นะ มาแล้วนะครับ ออกซ้าย ออกซ้ายหมดเลย นะอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่า ก็โอเคนะอยู่ในการ เอ ซี อยู่นะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการจัดศูนย์แล้วก็การเดินไกลของผมเองนะครับที่ อาจจะไม่ค่อยเอ่อนิ่งสักเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าเป็นปืนซ้อมมือที่ดีมากๆนะครับปืน Taurus เอ็ม เก้าสิบ สี่กระบอกนี้ ชุดสุดท้ายนะครับของตัว Taurus เอ็ม เก้าสิบสี่ นะระยะก็ประมาณสักสิบกว่าเมตรนะครับโดยประมาณ เพจสองแผ่นนะครับกับลูกกระสุนสองนัดนะครับลองดูนะ ใช้การเล็งจี้นะครับที่กลางแผ่นเลย โดดนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับผมหยิบจับก็รู้สึกว่าชอบนะในเรื่องของลูกโม่นะครับที่เป็นจุดสองสองนะตัวทอรัสแบบนี้นะครับแต่ว่าไกเนี่ยค่อนข้างหนักแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับฝึกฝนลองฝึกซ้อมดูนะครับเรื่องของการจัดศูนย์การยิงก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับอีกหนึ่งกระบอกตัวทอรัส เอ็ม เก้าสิบสี่ ทิ้งท้ายก่อนนะระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับดูว่าลำกล้องสั้นๆจิ๋วๆเนี่ย ระยะไกลมากๆแบบนี้มันจะโดนไหม มาลองดู โดนนะครับเรียบร้อย โอเคเคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัยก็ยังคงความแม่นยำนะครับเช่นเดิมตัวทอรัส เอ็ม เก้าสิบสี่